กระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดแบบไหนให้นุ่มนวลหนึบนิ่งไม่มีเด้ง โดดด้วยโช้คอัพProfender โช้คอัพProfender mono gas แบบแก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ โช้คอัพหน้ามาพร้อมสตั๊ดแบบเซาะร่อง โหลดได้ หนึ่งถึงสอง นิ้ว โช้คอัพProfender mono gas แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ คอยควบคุมช่วงล่างให้ลดแรงดีด ออกแบบตรงรุ่นสำหรับรถโหลด สอง นิ้ว กระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดแบบไหนให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ไม่มีอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง โหลดโดยโช้คอัพProfender พร้อมกับสปริงเดิมที่มาจากโรงงาน โช้คอัพProfender แบบ mono gas ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดี เราทำการติดตั้งโช้คอัพProfender mono gas แบบโหลดตรงรุ่นสำหรับตัวรถโหลด หนึ่งถึงสอง นิ้ว แบบสตั๊ดแบบเซาะร่อง สามารถเลื่อนสตั๊ดเซาะร่องโหลดเริ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงสองจุดห้า นิ้ว โช้คอัพProfender แบบ mono gas ออกแบบตรงรุ่นสำหรับรถโหลดในกระบะ ISUZU_Dmax สองล้อ เพิ่มความนุ่มนวลเพิ่มสมรรถนะ ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน กระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดเริ่มต้นด้วย หนึ่งถึงสองจุดห้า นิ้ว โดยโช้คแบบสตั๊ดแบบเซาะร่อง เจ้าของรถสามารถเลือกความสูงต่ำจากเซาะร่องของโช้คอัพProfender รถยนต์กระบะ ISUZU_Dmax สองล้อ อยากโหลดให้นุ่มให้หนึบ ลดอาการสะเทือน เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ขอแนะนำโช้คอัพProfender ตรงรุ่นสำหรับรถโหลด ท่านที่ใช้รถกระบะ ISUZU_Dmax สองล้อ อยากโหลดให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ขอแนะนำโช้คอัพProfender รุ่น mono gas ด้านหลังกระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดโดยโช้คอัพProfender แบบ mono gas เป็นโช้คแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้คอัพProfender ที่มีขนาดลูกสูบใหญ่ สามารถควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดี ด้านหลังเราใส่ก้อนโหลดแหนบ สองจุดห้า นิ้ว และทำการติดตั้งโช้คอัพProfender รุ่น mono gas โช้คอัพProfender ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดี ทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง รถกระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายด้วยโช้ค Profender ที่ออกแบบตรงรุ่นสำหรับรถโหลด ได้ หนึ่งถึงสองจุดห้า นิ้ว โช้ค Profender แบบแก๊สผสมน้ำมันรุ่น Profender mono gas เป็นแบบ monotube ที่มีขนาดลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของช่วงล่างด้านหน้า คือระบบสปริงและด้านหลังคือระบบแหนบ ให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง โหลดแบบไหนให้นุ่มนวล โหลดแบบไหนให้หนึบนิ่ง โหลดโดยโช้ค Profender ในรถกระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด กระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วถึง สองจุดห้า นิ้ว นุ่มนวลหนึบนิ่งไม่มีเร่ง โหลดโดยโช้ค Profender ที่ออกแบบตรงรุ่นสำหรับรถโหลด เริ่มต้นที่ หนึ่ง นิ้วถึง สองจุดห้า นิ้ว เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการดีดเด้ง กระบะ ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย โหลดโดยโช้ค Profender ISUZU_Dmax สองล้อสายโหลด โหลดให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย โหลดด้วยโช้ค Profender ที่ออกแบบตรงรุ่นสำหรับรถโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้วถึง สองจุดห้า นิ้ว สนใจติดต่อเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด